สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ตรวจสอบด่วนเงิน 5,000 สถานะต่างๆต้องทำยังไงเมื่อไหร่จะได้เงินวันนี้ 4 พฤษภาคม 63 ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งตรวจสอบและคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทอย่างเต็มที่ โดยตอนนี้นะครับมีการอนุมัติให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วประมาณ 10 ล้านคน โอนไปแล้ว 8 ล้านคน อีก 2 ล้านกว่าคนที่ผ่านเกณฑ์ได้รับการอนุมัติแล้วจะเร่งโอนเงินในช่วงวันที่ 5-8 พฤษภาคมนี้ นอกจากนี้ก็ยังคงตรวจสอบให้ครบถ้วนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมดแล้วก็ยืนยันว่าทุกท่านที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงิน 5,000 บาทอย่างแน่นอนอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างก็แล้วแต่ข้อมูลประกอบของแต่ละท่านที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทำการตรวจสอบคัดกรองหลายช่องทางควบคู่กันไป ทั้ง อ้างอิงข้อมูลจากหน่วยงานรัฐหน่วยงานในพื้นที่นะครับรวมถึงจัดทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปพบปะไปยืนยันตัวตนกับท่านทีนี้หลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับสถานะต่างๆว่าหมายถึงอะไร ต้องทำอย่างไรต่อและเมื่อไหร่จะได้เงิน ถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับแบบนี้หมายถึงเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบคัดกรองข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับท่านก็คือรอนะครับรออย่างเดียวนะครับอาจจะได้รับการอนุมัติแล้วโอนเงินในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เลยก็ได้นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นให้ท่านนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมท่านก็ส่งไปหรืออาจจะบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งท่านก็มีโอกาสที่จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบซ้ำอย่างละเอียดต่อไปก็ได้ครับตรงนี้ยังมีโอกาสอีกเยอะครับ ถ้าขึ้นว่าให้นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับท่านก็ไปที่ปุ่มนำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวท่านและการประกอบอาชีพของท่านนะครับมีประมาณ 20 กว่าข้อนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปก่อนที่จะมีการอนุมัติหรือไม่อนุมัติเงิน 5,000 บาทครับ และถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะครับหมายความว่าเจ้าหน้าที่นั้นกำลังตรวจสอบคัดกรองข้อมูลที่ท่านนำส่งเพิ่มไปอยู่นะครับยังไม่ทราบผลตรงนี้ท่านก็รอนะครับรอต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแบบนี้หมายความว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองในรอบแรกนะครับถ้าท่านยืนยันมั่นใจว่าตัวเองนั้นอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับท่านก็สามารถกดปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับเพื่อให้เจ้าที่นั้นตรวจสอบซ้ำอย่างละเอียดต่อไปครับ ถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์หมายความว่าเจ้าที่กำลังตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลที่ท่านยื่นมาขอทบทวนสิทธิ์นะครับแบบนี้ท่านก็รอเช่นเดียวกันนะครับก็รอจนกว่าจะมีการอนุมัติหรือว่าจะให้ท่านนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะยืนยันว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์แน่นอนแล้วนะครับแบบนี้ต้องรอนะครับ ไม่สามารถทำรายการต่อได้ แบบนี้หมายถึงท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นั้นจะยื่นได้เฉพาะผู้ที่ได้รับข้อความว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หรือว่าผู้ที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนไปแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับสองกลุ่มนี้เท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการยื่นทบทวนสิทธิ์ส่วนสถานะอื่นกลุ่มอื่นท่านยังไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับท่านรอการตรวจสอบคัดกรองให้ได้ผลสรุปเสียก่อน ซึ่งอาจจะอนุมัติแล้วก็โอนเงินให้ท่านเลยหรือว่าจะให้ท่านมายื่นทบทวนสิทธิ์นะครับท่านต้องไปตรวจสอบในแต่ละวันครับ รวมถึงท่านที่ต้องการไปตรวจสอบสถานะ แล้วท่านอาจจะกรอกเลขบัตรประชาชนหรือว่ากรอกวันเดือนปีเกิดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผิดจากที่ลงทะเบียนไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องไปกรอกข้อมูลใหม่แล้วก็ตรวจสอบตัวเลขให้ตรงกัน ถ้าขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียนโปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินนะครับแบบนี้ก็คือท่านผ่านแล้วแต่ว่าชื่อบัญชีนะครับธนาคารนั้นไม่ตรงกับ ที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับตรงนี้ท่านต้องไปแก้ไขที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข แบบนี้ก็หมายถึงเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเลขบัญชีหรือว่าเลขพร้อมเพย์ที่ท่านแก้ไขเป็นข้อมูลในการรับเงินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็รอนะครับรอการตรวจสอบให้ถูกต้องชัดเจนก่อนที่จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไปครับ ถ้าขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด แบบนี้ท่านรอรับเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวเลยครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีเงินเข้าบัญชีในช่วงวันที่ 5-8 พฤษภาคมนี้ครับและก็จะได้รับเงินรวบยอด2เดือนเลยนะครับก็คือเมษา 5,000 บวกพฤษภาอีก 5,000 รวมเป็น 10,000 บาทครับ ถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านแบบนี้หมายความว่าท่านผ่านเกณฑ์และได้รับการอนุมัติเงินแล้วนะครับรอการโอนเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวครับอาจจะ2วันหรือ3วันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ระบบหรือว่ารอบในการโอนเงินของธนาคารครับ ล่าสุดภาครัฐได้วางเป้าคนที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทอยู่ที่ 16 ล้านคนนะครับซึ่งตัวเลขจริงๆนั้นอาจจะน้อยกว่านี้อาจจะเท่านี้หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับรอให้การตรวจสอบคัดกรองเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งหมดก่อนซึ่งคาดว่า น่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แล้วทางภาครัฐก็ยืนยันว่าทุกท่านที่ผ่านเกณฑ์ท่านจะได้รับเงิน 5,000 บาทอย่างแน่นอนครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ